สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดภาพบ้าน 4 ไร่แม่น้ำหนึ่ง หลังตำรวจกว่า 20 นายบุกรวบ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 14 มิถุนายน ตำรวจกองบังคับการสืบสวนภาค 3 นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 20 นาย ใช้รถยนต์ 9 คัน เดินทางมาที่บ้านแม่น้ำหนึ่ง บริษัทแม่น้ำหนึ่ง 88 จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 234 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้เข้าไปบริเวณบ้านแม่น้ำหนึ่ง โดยที่ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปทำข่าวแต่อย่างใด โดยภายในบริเวณบ้านเห็นรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว หมายเลขทะเบียน ขไข่ รเรือ 8888 นครราชสีมา ที่คาดว่าเป็นของแม่น้ำหนึ่ง ยังคงจอดอยู่และคงให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ภายในบ้าน โดยบริเวณภายในบ้านของแม่น้ำหนึ่ง มีพื้นที่ขนาดกว้างประมาณ 4 ไร่ มีรถยนต์จอดภายในบ้านประมาณ 10 กว่าคัน ทั้งนี้ยังพบว่าพนักงานของแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งยังคงทำงานกันปกติ ไม่ได้มีการตื่นกลัวกับเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแต่อย่างใด ยังพบว่าพนักงานยังคงช่วยกันเตรียมสิ่งของบรรจุใส่ถุงเป็นชุดๆ ไว้เพื่อนำไปบริจาคต่อหรือไม่อย่างไร ซึ่งเวลานี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ยังคงตรวจสอบอยู่ภายในบ้านแม่น้ำหนึ่ง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ